โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะทุกคนก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราไป สมัครกันก่อนนะผมก็นะใครอยากได้โค้ดนะผมเดี๋ยวเรา มาแจกโค้ดด้วยนะวันนี้นะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้ก็ง่ายๆนะผมด้านบนจะเป็น user นะผมบรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิก ไปได้เลยนะครับทุกคนนะก็โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะผมก็คือเติมเงินครบสองร้อยเก้าสิบเก้าจะได้เครดิตคูณสองนะผมก็คือเติมเงิน สามร้อยนะผมก็จะได้ สามร้อยก็ได้อ่า หกร้อยนะทุกคนเติมห้าร้อยก็ได้หนึ่งพันนะทุกคนใครอยากได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์นะครับผมก็ ก็เติมเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไปนะทุกคนเนี่ยอ่า ผมเติมพันหนึ่งเนี่ยผมได้อะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะทุกคนแล้วก็น้องๆก็เติมไปนะผมมันจะได้เครดิตคูณสองนะทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับนะผม ไอ ดี นะต่างๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่ฮะ นี่ก็จะมี ไอ ดี ให้เราได้เล่นกันมากมายให้เราได้เลือกกันมากมายเลยนะทุกคนก็ลองไปสุ่มกันดูนะทุกคนแล้วก็นะครับผมมาดูฮะวิธีสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบซองของขวัญนะทุกคนใครที่เติมซองของขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้ ไอ้ไม่ใช่ดูคลิปตรงนี้คลิปตรงนี้มันดูไม่ได้แล้วอะเออแล้วผมน้องๆก็ลองไปดูใน YouTube นะครับผมแล้วก็เอาลิงก์นะครับผมมาใส่ตรงนี้แค่นั้นเองครับผมโอเค มาทุกคนก็เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการเติมโค้ดครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบนี้เลยนะทุกคน ก็ ใส่โค้ดตามที่ได้เลยนะทุกคน ดี ไอ ดี เจ็ดห้าสามนะทุกคน ดี ไอ ดี ขีดเจ็ดห้าสามนะทุกคนแล้วก็กดตรวจสอบให้ทุกคนพี่ได้ ไอ ดี พี่ได้ไอ้นี่มาแล้วทุกคน พี่ได้ โค้ดมาแล้วครับทุกคนพี่ได้แปดสิบนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน เฮ้ยโคตรตึงนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับผมว่ามันอะไรได้บ้างครับทุกคน ก็สายไฮไลท์สายนักสายสายนักแข่ง ช่วงนี้สายนักแข่งมาแรงครับผมเอาสายนักแข่งดีกว่า นะครับผม ไปดูครับผมว่ามันมีอะไรบ้างใน ไอ ดี ครับผมนี่ครับผมพี่ได้มาแล้วสำหรับ ไอ ดี นักแข่งทุกคนก็เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวไปทุกคนไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามันได้อะไรบ้างนะทุกคนก็เป็น ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ครับผมเป็น ไอ ดี นะครับผมนักแข่งนะครับผมก็ซึ่งจะมีหัว แล้วเป็นหัวจิ้งจอกสีแดงนะทุกคนนี่ฮะแล้วก็มีเสื้อนะครับเสื้อมีเอฟเฟกต์ทางด้านหลังด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีหมัดไฟนะผมกางเกงปีกนกสีแดงนะครับผมมีหน้ากากไฟด้วยนะทุกคน คือ ไอ ดี นี้คือแบบตึงๆไปเลยนะครับผมนี่ฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี แบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคน ก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับทุกคน บ๊ายบาย